ลดน้ำตาลสะสมในเลือดด้วย 5 อาหารเหล่านี้ แถมช่วยควบคุมเบาหวานและไขมัน สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับนะครับผมที่กำลังนะครับ กลัวหรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับน้ำตาลสะสมในเลือดสูงครับ วันนี้นะครับผมก็มีอาหารครับที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของเรา และก็เป็นอาหารครับที่หาได้ไม่ยากแล้วก็ราคาไม่แพงครับ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับ 1ครับปลาทะเลครับที่ หาซื้อได้ไม่ยากเลยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ปลาทะเลครับ เช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าครับปลาเหล่านี้ครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราอย่างมากครับ เพราะว่าในเนื้อปลามีโอเมก้า 3 มีแคลเซียมแมกนีเซียมครับ แล้วก็มีสารอาหารต่างๆครับที่ช่วยนะครับควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราได้ดีมากครับ ให้นะครับแนะนำทานปลานะครับผมในทุกๆครั้งเพราะว่าในเนื้อปลาครับยังไม่กระตุ้น ให้นะครับอินซูลินพุ่งสูงขึ้นอีกด้วยครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ทานปลาในทุกๆมื้อยิ่งดีเลยครับเพื่อนๆ 2 แอปเปิลครับที่หาซื้อง่ายราคาก็ไม่แพงและก็ดีต่อสุขภาพของเราด้วยครับเพื่อนๆในแอปเปิลนะครับมีเส้นใยครับสำคัญครับที่ช่วยในการดักจับไขมัน แล้วก็มีเส้นใยครับที่ชื่อว่าแพนติกครับที่นะครับช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับแล้วก็ลด ไขมันในเลือดได้อีกด้วยครับผม แล้วก็สามารถครับช่วยลดความเสี่ยงระดับน้ำตาลที่จะพุ่งสูงครับ แนะนำครับให้ทานวันละหลังอาหาร 1 มื้อครับก็จะช่วยดักจับไขมันได้ดีอย่างอีกด้วยครับเพื่อนๆ 3. ฟักทองนะครับเนื้อสีเหลืองหาซื้อได้แบบง่ายๆแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราด้วยครับเพื่อนๆเนื้อฟักทองครับนอกจากจะมีรสหวานอร่อยถูกปากครับแต่ความหวานนั้นเป็นความหวานจากธรรมชาติครับก็ส่งผลดีต่อคนที่นะครับควบคุมระดับน้ำตาลครับเพราะว่ามีงานวิจัยค้นพบว่า ในน้ำตาลของฟักทองนะครับผม มีส่วนช่วยลดน้ำตาลในเลือดลงได้ดีอีกด้วยครับเพื่อนๆแค่เราทำเป็นเมนูต่างๆได้หมดเลยว่าหรือว่าจะเป็นเมนูง่ายๆก็คือฟักทองนึ่ง ก็ดีต่อสุขภาพครับแล้วก็ทำง่ายๆขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับที่ผมก็ทำอยู่บ่อยๆครับฟักทองนึ่งครับหรือจะเป็นฟักทองผัดใส่ไข่ก็อร่อยครับเพื่อนๆ 4ครับกล้วยครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา จัดเป็นผลไม้ครับที่มีสารอาหารที่หลากหลายครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำตาลในเลือดครับก็สามารถรับประทานได้ครับเพราะว่ากล้วยสามารถช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายให้ เป็นไปอย่างช้าๆครับทำให้การ รับประทานกล้วยครับสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับนอกจากนั้นครับยังมีเส้นใยที่ทำให้เราอิ่มนานครับผมปริมาณที่แนะนำก็คือสามารถทานได้1ผลหลังมื้ออาหารครับส่วนกล้วยหอมก็แนะนำให้ทานแค่ ครึ่งผลหลังจากที่เราทานอาหารครับเพื่อนๆทุกคน 5 ครับผักใบเขียวครับที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราครับ ไม่ว่าครับจะเป็นผักคะน้าผักบุ้งผักกาดผักกระเฉดรวมถึงแตงกวากะหล่ำปีกะหล่ำดอกมะเขือเทศครับผักแบบนี้ครับมีกากใยสูงโพแทสเซียมแมกนีเซียมและก็วิตามิน ที่ดี อย่างมากๆครับต่อร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลได้อีกด้วยครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดต่ำลงครับรวมถึงผักใบเขียวต่างๆครับทำให้เรานะครับขับถ่ายดีอีกด้วยและก็ดูแลสุขภาพของเราครับก็แนะนำครับผักในทุกๆมื้ออาหารยิ่งดีเลยครับเพื่อนๆ
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน